ข้าลูกเสือเชื่อไทยใจเคารพขอนอมนบบาทบงพระทรง์สีพระ,สสพระบาทมงกุฎกล่าวจอมเมาเลีทรงปราณีก่อเกือลูกเสื้อมา ทรงอุตสาอบรมบ่มนิสัยให้มีใจรักชาติศาสตรสนาทรงสั่งสอนสันพกิจวิทยาเป็นอาภาพของพุทธวุฒิเคราไก ดังดวงจันทร์ราติตประสิทธิแสงกระจ่างแจ้งแจมพบสมสมัยพระคุณนี้จะสถิตสนิทในดวงหาไทยถวยราไม่คลาดเออ